ข้างๆเอาเลย เมืองแบดปะ แบดลี่ โหอีกา
แฝอยู่ในกระดัง
โอ้ยหมา
มีที่ดึงปะ
แบงค์ยิงหมาให้หน่อยดิ เดี๋ยวดึงให้
อ๋อเทปไม่ดึงให้ครับ โอ้โหเชื่ออย่างไกลเลยเทป
โอ้โห เมืองเรามีโอกาสเจอไอ้ตีที่มันยิงปืน โอ้ย ตัวไฟ ยังไง เสียงปืนยังอยู่แบดลี่อยู่เลยยังไงนี่ว่ามันอาจจะอยู่แบดลี่อยู่
อืม ไป อืม อืม ก็ต่อ มีเอาเวลปืนด้วย เฮ้ย รอด้วย ไฟแม่งดังว่ะ
ว่าตอนแรกได้ยินเสียงปืนอยู่แถวเมือง
Lightweight ranged weapon that's great for quick and
ปรับภาพเป็นโล
durability.
แล้วมันรู้สึก work ว่ะ รู้สึกมันลื่นเลยอะ
เอออยู่เมืองหน้า TNA
แสดงว่ามันเพิ่งไป
มาไม้ยังไม่ตายนะ
ตีนั้นนะ เก็บมาให้หมดพวกเรา ปรับภาพ low แล้วมันได้ frame rate 100บวกอะ แต่ก็ไม่
ที่เล่นมันก็เล่นภาพโลนะ มันเห็นง่ายกว่า
ได้ปรับ ถ้าเกิดไม่ปรับ low อ่ะใช่ใช่มันง่ายกว่ามัน จะลื่นอ่ะ ก็ไวนะ
มันไม่กินสเปคนะแบงค์ภาพโล
ปุ๊ ใช่
อีกา
ไม่กินเลยปกติเล่น high นี่เล่น high ตลอดนะแล้วมันรู้จังหวะบวกบางครั้งมัน
อีกาอีกา
frame rate มันตกอ่ะ มันเสียอารมณ์
ผีแมลงข้างหน้า
แต่เมื่อวานเข้าไปเมื่อวันก่อนเข้าไปมอนฮันแล้ว ภาพแม่ง ตอนแรก ตอนแรกการ์ดจอนี่มันเป็นห่าอะไรไม่รู้ภาพแม่งชอบแตกตอนนี้แม่งดีขึ้นเยอะแล้ว เจ๋วเลย
ผีแมลงซุ่มอยู่
กูไป assassin ฆ่ามันเองเพื่อน
เนี่ยแบงค์ยิงมุมนี้ได้อยู่นะผีแมลง
จะยิงกูนะ
สองจึก
โหหมาเต็มเลยว่ะไม่เอาไม่เอา
ไปซ้ายแล้ว เบาะแสแม่งอยู่อีกฝั่งด้วย
เออ
ประตูปิดอยู่ อีกาขวา โอ้อีกาเยอะว่ะ ไปนู่นแล้วเหรอ
นิโคตัวเอ็นใช่ไหม
ใช่ อีกาเยอะนะแถวนี้นี่กัน โอ้โหตรงนู้นก็อีกา เนี่ยกระสุนพิเศษอยู่เนี่ย มันเคลียร์ผีหมดเลยเว้ยเนี่ย เฮ้ย ผีไม่มีเลยเนี่ย
มันตั้ง มันตั้งแต่เมืองไอ้นี่แล้วอะ
เออเนี่ย
ชัดเจน
กล่องกระสุนก็เปิดหมดแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เมืองแบดลี่แล้วอะที่มันได้มานี่ไงอยู่นิโคเนี่ยตี้เฮียนี่แหละ
มี เนี่ย โอ้
ที่พวกมันนี่แหละ
ใจหมดได้ไง
อืม
มันก็เก็บดิ
เออมันเปิดเก็บไปด้วย แต่มันก็น่าจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก
โอ้โห บอสสองอยู่เมืองนี้ด้วยใกล้ๆเราเลยเมื่อกี้ อยู่ทางไอ้นี่ว่าเทปหมู่บ้านเยอะๆอ่ะ
นี่เข้ามากับแบงค์อยู่ มันยิงจากทางไหนวะนะ ตัวเอเหรอ อาเดนเหรอ
เฮ้ยผีมาแรงว่ะเพื่อนยิงเท่าไหร่ปะ
แบงค์แม่งเข้าไปแล้วแบงค์ออกมายิงให้เด่นหน่อยเดี๋ยว
ไม่ทันละมันพุ่งสถานีละ
โอเคยิงเข้า
ตาย เนี่ยมันอยู่เมืองเอ
อยู่บอแส
คือเสียงไฟอ่ะไฟมันกบหมดเลยอ่ะ ผีแมลงเฝ้าเบาะแส
แล้วปอใส่เมืองนี้มันมีสองอันเลยเหรอวะ
เบาะแสมีสองอัน อยู่ข้างบนอันนึง
อืม
ข้างล่างอันนึง
กูดึงได้เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนแต่กลัวมันจะดักไหมเนี่ย กลัวถ้าเกิดตรงนี้เป็นบอสนะ
เนี่ยพูดถึงมาเมืองนี้คุ้มเลยนะ เก็บเบาะแสสองอัน ดึงถึงปะ
ถึง ตัวเอป่ะ
เอ ไปทางนู้นเลย
นี่ไงมันออกทางนี้ ข้างบนมีผีแมลง ยิงให้หน่อยได้ป่ะแบงค์
เพื่อน
ว่า วันนั้นเจอคนนะ เฮ้ยเด่นผีตามหลังเด่นไปอะ นี่กำลังวิ่งออกไปดูลาดราวก่อนเดี๋ยว
Oh, you came through.
เฮ้ย ตัวไฟ ไม่ชอบผีไฟกูตีมันไม่ค่อยตาย
ตรงหมา แบงค์ต้องยิงแล้วล่ะ แบงค์ต้องมายิงตะเกียงอ่ะเผาหมาก่อนแบงค์
เอาไงตรงนี้ก็ดักได้
ได้
ใช่
เอาไง ได้หมดละตอนเนี้ย
เออ น่าจะไม่มีแค่ตีเรา
กระสุนนี่มีแค่6 นัดนะสำรอง6
เราผ่านเหมือนสายฟ้าบนจะออกข้างบนเลยว่ะ
น่าจะออกวน
<laughs> มันออกบนละ กูดักตรงนี้ได้แต่ให้มันเคลื่อนลงล่างเราต้องรีบรีบย้ายอะ แต่เราน่าจะดักได้หมดเลยอะเพื่อมันออกซ้ายกับขวาแต่ถ้ามันออกบนอะต้องวิ่งตามแบบ วิ่งไปเบรกรถม้าเหมือนตอนนั้นอะ กี่วิละ50 วิละกูว่าไม่น่าทันว่ะ
นะครับ
50% แล้วอะ
มันอาจจะวิ่งไปเอารถม้าก่อน
อืม
หรือมันอาจจะวิ่งไปเอารถม้าแล้ววิ่งกลับเข้ามา
นี่ว่ามันอาจจะวิ่งไปรถม้าเราไปดักรถม้าตรง ข้างหน้าตรงนั้นไหมตัวเอสอะไป อืม
เฮ้ยมันมีคนอยู่บนหอระฆังนะเทป
ถอดระฆังไหนอ่ะ
หอระฆังในเมืองนั้นน่ะ ได้ยินปะมันกดระฆังเล่นอยู่อะ
หามา
เฮ้ย ห่าเอ้ยเลือดก็ไหล
ถ้ามันยิงกันใหญ่เลย
ยิงเล่นอะ เฮ้ยเชี่ยปืนลั่น ปืนลั่นปืนลั่น
ดีนะมันเป็นไฟอะไม่ค่อยได้ยิน
อืม
ไม่เราต้องแอบนอกนอกว่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันสแกนเห็นเรา เนี่ยรถมาอันนี้แหละ
เฮ้ยมันเห็นเราแล้วเนี่ยเทปเราวิ่งผ่านไปเนี่ย
อยากจะมาเอาอะ อืม
ไอตัวบนหออ่ะ
โอ้โหโอ้โห มาเยอะว่ะ
ไอตัวบนหอน่าจะเห็นเรานะ
โหผีไฟ
เพื่อนมันลงล่างเพื่อนมันลงล่างแล้วเพื่อน กลับเพื่อน
เออว่ะมันลงล่างว่ะ เจอผีไฟว่ะแม่ง
แล้วยังอยู่หน้าเรา มาหาเราปะวะ แอบเนียนดักต้นไม้ดิบัง แทงผีก่อนแทงผีก่อน มานะ
เอาไป อยู่ไกลสั่นเลยวะ
มันมีพลังอยู่อ่ะแบงค์คนหนึ่งอ่ะ มันอ้อมซ้ายเอาตัวหนึ่งเห็นปะ แบงค์ลองซ้าย เห็นปะน่ะมันฉีกซ้ายไปยิงเองอะแบงค์ เออระวังระวัง รอบนี้แม่งอย่าวิ่งขึ้นบนเชื่อเด็ก มันวิ่งกลับมาแล้วเทปน่าจะออกบนว่ะ เทปออกเหมือนมีความเป็นได้ออกบนว่ะ
อืม ออกบนวะ ลองวิ่งไป ตาหน้าเอาอันนี้มาด้วยดีกว่าที่วิ่งไวๆอ่ะ
ออกบน แต่มีหน้าเหรอ
อืม วิ่งล่างอะ
บ้านอะไรล่ะขึ้นไปบนแล้วนะ
ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว วิ่งยาวเลยมันวิ่งบนยาวเลยวะ แล้วมันไม่ได้เก็บไอ้นี่ด้วยนะกระสุนนี่ใช่ไหม มันไม่ได้มาตรงรถเข็นนะ อืม ถึงมีก็อาจจะมีน้อยอ่ะมีไม่เต็มแม็กหรอกเพราะว่าบอส drop ได้ไม่เท่าไหร่หรอก
มันเล่นเป็นอยู่เนี่ยเพราะว่าอีกคนนึงอ่ะมันไม่ใช้พลังเลยเว้ย
อืม เพราะมันเห็นว่ามันไม่ค่อยมีไงมันก็เลยใช้คนเดียวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนว่ามันจะดักเราเออ
เฮ้ยอ้อมเหรอ โอเคออกบน
จิตขอบ ใช้กลยุทธ์เอ้ยเด่นผี
ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย ตามมันไปเลย
ลัดลัด ลัดเลย
ลองไป
เอเด่นอ้อมหลังมันเดี๋ยวเราวิ่งไปดักหน้า
โอเคโอเคโอเคแล้วอยู่หน้านี่เลยว่ะเทป
ระวังนะเด่น แบงค์ระวัง
มาหานี่ว่ะ อยู่หน้านี่เลย
ลองไปซ้อนลองไปซ้อนลองไปซ้อนเด่น
มันน่าจะเห็นผีที่ตามหลังเนี่ยไปวิ่งไปวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ มาวิ่งต่อนะไปที่รถมาละ
ไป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  นี่ถึงรถมาแล้ว
เฮ้ยผีไปหน้ารถหน้าเรือแล้ว
เออ โดน ตรงรถมาเลย โดนอยู่
ยังไป เฮีย เบรกแล้วเบรกแล้วไอ้เฮียฝัดเต็มเลย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ฝักที่เหลือด้วย ตายหนึ่งนะ
ตายอีกหนึ่ง
เอ๊ะ
เบรก ซ้าย ตายสวย
เอ๊ะ สวย โอ้ เคลียร์โยนเดินไม้เคลียร์หนามก่อนได้ปะอ๋อเตะก็ได้
ชุบเด่นก่อน
ไม่ก็เดินเตะหนามแล้วก็ได้เทป
เดี๋ยวโยนนี่เดี๋ยวไม้เคลียร์ให้เด่นศพเด่นยังไม่เป็นไรใช่ปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ออกหน้าเขตนอกเขตเด้ออยู่มันนี่
ไปรู้ศพ
ว่า
<laughs> รู้ศพก่อนรู้ศพ ใช้ก่อน ไม่เห็นอะไร
เดนะวิ่งวิ่งมาเบรกทัน
อืมนี่ก็ยิงไปเดยิงไปดาวเอ้ยยิงไปไอ้นั่นตัวหนึ่งอ่ะโดนตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ยออกมาก่อนปะใครใครชิดอ่ะ10 วิอ่ะออกก่อนออกก่อน
ออกก่อน
ออกมาออกมาออกมา
ออกแล้วออกแล้ว
โอเค มาเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
ไป รถใหม่
เราไปรูตรงนู้นก่อน
มันโยนแฟดหานี่สอง
อันนี้รูดไปแล้วใช่ไหม ก็มันแอบอยู่ตรงนี้สองตัวไอ้ห่าน่าจะมือใหม่อ่ะ มันไม่ได้ชุบเว้ยแบงค์กูยิงมันอยู่หลังหลบหลังตรงเนี้ยสองตัวแล้วกูยิงตายไปตัวหนึ่งแล้วมันก็ยิงไปอีกตัวหนึ่งไง
ไม่ มันใช้เนโคชุบไอตัวนู้นน่ะ
อ๋อไอ้ตัวที่อยู่นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ
ใช่ไอตัวหลังไม้ใช้เนโคชุบ
อืม สวย มันคงบอกไอ้เชี่ยเอ้ยนิดเดียว บอกกูจะออกอยู่แล้วไปดูดิแรงขนาดไหนกันวะน่ะ เจอตี้เรามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนี่หว่า ว่าเราโหดแล้วนะ อืม อืม ใช่มันชุบเพื่อนไอ้ตัวที่เด่นไอ้ตัวที่เด่นบอกยิงตายอะ มันชุบมา กูยิงตายไปสองไอ้ตรงที่สองตัวกูยิงตายไปคนหนึ่งเว้ย เออ <laughs> จริงเหรอ